ค่ะวันนี้เราจะมาต้มกล้วยกันนะคะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีมีประมาณสิบกว่าลูก เราจะนำกล้วยน้ำว้าที่สุกห่ามๆเนี้ยมาต้มเพื่อที่จะเก็บไว้กินได้หลายวัน การต้มกล้วยน้ำว้าก็เป็นการยับยั้งไม่ให้น้ำตาลในกล้วยมีมากเกินไป แล้วก็จะเกิดประโยชน์มากด้วย ก่อนอื่นเราต้องล้างทำความสะอาดก่อน ใส่เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เราก็มาล้างออก แล้วค่อยนำไปต้มกัน ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้า สี่ข้อหลักที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ หนึ่ง ในกล้วยจะมีสารแทนนิน ซึ่งจะช่วยยับยั้งในการติดเชื้อในลำไส้และเคลือบกระเพาะอาหารของเราด้วย ข้อสอง ในกล้วยจะมีพรีไบโอติก ซึ่งจะช่วยในการย่อยและขับถ่าย สาม เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย สี่ ช่วยให้หลับง่าย คนสมัยก่อนจะใช้กล้วยสุกขูดใส่กับข้าวเพื่อป้อนทารกป้อนเด็กเล็ก กล้วยเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายตามต่างจังหวัดจะมีกล้วยแทบทุกครัวเรือน ซึ่งประโยชน์มากมาย ค่ะ เราก็แช่กล้วยมาได้สิบนาทีแล้วในน้ำเกลือ คราวนี้เราก็จะล้างขึ้นเพื่อนำไปต้มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้มกล้วยนะคะ นำหม้อใส่น้ำประมาณสองลิตรขึ้นตั้งไฟ เราจะต้มจนน้ำเดือดค่อยเอากล้วยใส่ ค่ะ เราก็ต้มน้ำจนน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เคล็ดลับในการใส่เกลือนี่คือเพื่อลดความฝาดของกล้วย วันนี้เราก็จะใส่ใบเตยไปด้วย เราก็จะนำกล้วยลงไปเลยนะคะ ในน้ำเดือดๆ ถ้ากล้วยเราแตกปริก็เป็นอันใช้ได้ ในกล้วยหวีหนึ่งก็จะมีทั้งลูกเขียวลูกเหลือง เพราะว่าเขาจะค่อยๆสุก เดี๋ยวอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเรามาดูกันนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ เราต้มไปผ่านไปเนี่ยประมาณ ห้า นาที กล้วยลูกที่เขียวๆก็เริ่มจะเหลือง เราต้มเข้ามาจนครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราลองเช็คดูดิว่า เปลือกเขาปริหมดไหมลูกนี้ไม่ปริ ลูกนี้เขาจะเขียวตั้งแต่อยู่ในหวีแล้ว ส่วนลูกอื่น ก็จะปริหมด เราก็จะเอาแค่ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็น เปลือกเขาก็จะแตกประมาณนี้อะค่ะ ต้มไป ยี่สิบ นาที น็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ตอนที่เราต้มใหม่ๆเปลือกเขาก็จะมีทั้งเหลืองนิดนึงแล้วก็เขียว พอต้มออกมาแล้วสีสันสวยงามเหลืองเหมือนกันหมดเลย เราก็จะน็อกน้ำเย็นไว้สัก ระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ เราน็อกน้ำเย็นมาประมาณสองนาทีเราก็จะเอากล้วยขึ้นแล้ว ใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำ เราจะลองปอกกล้วยดูนะคะ แต่กล้วยยังร้อนๆอยู่ ค่ะเราก็จะได้กล้วยที่สีสันสวยงามมาก ออกเหลืองๆเหนียวหนึบๆ ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่ง